โอมชานติ วันนี้วันที่สองเดือนพฤษภาคมปี สองพันยี่สิบสาม เราจะมาฟังสาระของเมอรีในวันนี้ ในสาระบาบาได้พูดว่าลูกๆที่แสนหวาน ขอให้ลูกอยู่ในสำนึกดวงญาณ ให้ทำตามสีหมัดของพ่อผู้เดียวอย่างต่อเนื่องเรื่อยๆ สกุลของลูกสูงส่ง ลูกลูกจะต้องมาเป็นผู้ควงวงจรในการตระหนักรู้ในตัวเอง คำถามของเมอรีในวันนี้คำสั่งของพ่อสำหรับทหารพันดาบชิกชักตีคืออะไร คำสั่งของพ่อสำหรับทหารพันดาบชิกชักตีคืออะไร คำตอบคำสั่งของพ่อก็คือให้ทำตามสีหมัดและพาเรือของบาลัดนี้ข้ามฟาก ให้ละเลิกศาสนาทางร่างกายทั้งหมด ให้จดจำพ่อผู้เดียวอย่างต่อเนื่องเรื่อยๆตลอดเวลาจงกลับมาบริสุทธิ์แล้วทำคนอื่นให้กลับมาบริสุทธิ์ ลูกนั้นคือทหารพันดาบชิบชักตี จงกลับมาบริสุทธิ์และทำงานรับใช้ที่จะทำบาลัดให้บริสุทธิ์ด้วยร่างกายจิตใจ ทรัพย์สมบัติของลูก ทำงานรับใช้ของบาลัดที่แท้จริงด้วยการทำตามสีหมัดด้วยพลังที่ไม่มีความรุนแรง สาระของคุณธรรมในวันนี้จุดแรก จงให้ความสุขกับทุกๆคนแล้วมาเป็นส่วนหนึ่งในสังคมเทพ อย่าได้แสดงหรือทำงานใดๆของสังคมปีศาจ จงมาเป็นผู้ช่วยในการก่อตั้งชีวรยา จุดที่สองให้คงอยู่ในสำนึกดวงวิญญาณในขณะที่มีชีวิตอยู่ที่บ้านกับครอบครัวของลูก จดจำพ่อผู้เดียวมีปฏิ ให้เผาละลายบาปของลูกในไฟของโยคะ พรของบัพดาดาสำหรับเราลูกๆในวันนี้ ขอให้ลูกนั้นจงมาเป็นตัวแห่งความสำเร็จโดยการรับใช้ตัวลูกเองและทุกคนอื่นๆด้วยสันสกาดั้งเดิมในการใส่ใจและก็ฝึกฝน ขอให้ลูกนั้นจงมาเป็นตัวแห่งความสำเร็จด้วยการรับใช้ตัวลูกเองและคนอื่นๆด้วยสันสกาดั้งเดิมของการใส่ใจและฝึกฝน สันสกาดั้งเดิมของดวงญาณบรามินก็คือใส่ใจและก็ฝึกฝน เพราะฉะนั้นอย่าได้มีความตึงเครียดใดๆในขณะที่ใส่ใจ ให้รับใช้ตัวลูกเองอยู่เสมอเมื่อลูกนั้นกำลังรับใช้ผู้อื่น ผู้ที่วางการรับใช้ตัวเขาเองไว้และมั่นหมายตัวเองไว้ในการรับใช้คนอื่นไม่สามารถมีความสำเร็จได้ เพราะฉะนั้นจงรักษาความสมดุลของทั้งสองและเคลื่อนไปข้างหน้า อย่าได้เป็นผู้ที่อ่อนแอ ลูกนั้นคือดวงญาณที่ชนะผู้ที่ได้มาเป็นเครื่องมือหลายครั้งแล้ว ไม่มีงานหนักหรือความยากลำบากสำหรับดวงญาณที่ชนะ คติพจน์ในวันนี้จงเป็นผู้ที่เต็มไปด้วยความรู้ด้วยความกรุณา และหัวใจของลูกก็จะมีการวางเฉยในความอ่อนแอ จงเป็นผู้ที่เต็มไปด้วยความ รู้ด้วยความเมตตาแล้วหัวใจของลูกนั้นก็จะมีการวางเฉยในความอ่อนแอได้ อัจฉะ โอมชานติ